โอเค ข้อนี้ไม่มีกำหนด a b อะไรทั้งนั้น ก็มาถึงก็ซัดเลย ข้อใดต่อนี้มีค่าน้อยที่สุด มีไซน์1มี cos 1กำลัง2023มีไซน์1 2022กำลัง2023ก็ไอเดียเดิมเลยคือเราก็ต้องลองเปรียบเทียบทีละ choice ก่อน ซึ่งอันเนี้ยเราจะเปรียบเทียบอะไรดี แน่นอนก็ต้องเป็น A กับ C ถูกไหมเพราะว่าหน้าตามันคล้ายกันมากสุดละงั้นพี่จะเปรียบเทียบ A กับ C ก่อน A เนี่ยมันคือไซน์1 C มันคือไซน์1ยกกำลัง แบบนี้ ตอนนั้นเราดิวกับมันยังไงได้บ้าง เราก็ ยกกำลัง2023ทั้งคู่ ข้างนี้ก็จะกลายเป็น2022ทีนี้เราก็หารไซน์1ยกกำลัง2022ทิ้งทั้งคู่ ก็จะเหลือแค่ไซน์1กับ1ซึ่งก็หวานเจี๊ยบถูกไหมไซน์1ก็น้อยกว่า1อยู่แล้ว ก็เป็น a น้อยกว่า c นั่นน่ะ choice นี้ตัดไปแน่ๆ choice c เนี่ยตัดไป ไม่ใช่แน่ๆ ทีเนี้ย เราจะเปรียบเทียบอะไรกันต่อ พี่ลองเปรียบเทียบ อะไรดี เปรียบเทียบ C กับ D ไหม เอ้ยเปรียบเทียบ B กับ D เพราะว่าอะไรเพราะมันมี2023ทั้งคู่ เผื่ออะไรมันจะง่ายๆขึ้น งั้นพี่ลองเปรียบเทียบ B กับ D ก็จะเป็น cos 1กำลัง2023กับ tan 1กำลัง2023อ่ะงั้นเริ่มแรกเนี่ยเราก็ตัด กำลัง2023ทิ้งทั้งสองฝั่งก่อน ก็จะเป็น cos 1กับ tan 1ยกกำลัง1 2022แล้วพี่ก็ยกกำลัง2022ทั้งสองฝั่ง มั่นใจนะว่าที่ทำมาไม่มีตรงไหนที่เครื่องหมายมันเปลี่ยนนะ ทีนี้ tan 1 tan 1เราเปลี่ยนเป็นไซน์ส่วน cos ไหม ไซน์ส่วน cos นะแล้วก็ ไซน์ส่วน cos แล้วก็ cos 1กำลัง2023กับไซน์1ที่เราต้องเปรียบเทียบ ซึ่งจะเห็นว่าไอ้ cos 1กำลัง2023กับไซน์1มันก็คุ้นๆถูกไหมมันก็คือไอ้ choice นี้นี่แหละ ดังนั้นการที่จะเปรียบเทียบ B กับ D ได้เนี่ย การที่จะเปรียบเทียบ2คนนี้ได้เนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเปรียบเทียบ2คนนี้ก่อนอยู่ดีถูกไหมเราจะได้บอกได้ว่าไอเนี้ยมันเป็นยังไง ทีเนี้ยไอ้ข้อเนี้ยพี่ คิดว่าพี่วิธีพี่อาจจะไม่ค่อยเคลียร์นะอาจจะแบบถ้าสมมติว่าใครดูแล้วแบบรู้สึกว่ามีวิธีอื่นละลองคอมเมนต์ลองเสนอได้แต่พี่มองอย่างนี้ก็คือ จำไอ้ข้อเมื่อกี้ได้ไหมที่เราพูดไปว่าข้อหนึ่งอ่ะมันคือ0 จุดกว่าๆถูกไหม มันใกล้1มากๆมันจะเป็น 0.99 something ในขณะที่ไซน์1เนี่ยมันเพิ่งกระดิกขึ้นมาจาก0เนี่ยมันจะเป็น 0.01 มันจะเป็นแบบ 0.0 เล็กๆเล็กๆมากๆดังนั้นพี่ก็จะมองว่าแบบ 0.99 เนี่ย ถึงเราจะยกกำลัง2023เข้าไปเนี่ย คือทศนิยมอะเวลาที่มันสมมติเป็น a น้อยกว่า1นะถ้าสมมติเรายกกำลังไปเรื่อยๆอะค่ามันจะลดลง แบบเนี้ยคือค่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆยิ่งเรายกกำลังมากขึ้นค่าก็จะลดลงไปเรื่อยๆแต่ว่า พี่ กึ่งเดาแล้วกันว่าแบบ 0.99 อ่ะมันแทบจะชิดหนึ่งแล้วถึงมันจะยกกำลัง223ไปเนี่ยค่ามันลดลงใช่ว่าค่ามันลดลงแน่ๆแต่ว่ามันก็คงไม่ลดลงไปถึง 0.01 อยู่ดี get ไหมก็คือแบบถึง 0.9 อ่ะค่ามันจะลดลงไปอ่ะแต่พี่ว่าค่ามันก็ยังต้องมากกว่า 0.01 อยู่ดีดังนั้นพี่ก็จะบอกว่าข้อ1กับ223เนี่ย มากกว่าไซน์1พี่ก็จะ กึ่งเดานิดนึงนะเพราะแบบสารภาพตรงๆว่าแบบคิด วิธีที่มันแบบชัดเจนไม่ได้ว่าเราจะบอกไงว่าไอ้นี่มันมากกว่า นะถ้าสมมติว่าใครดูอยู่ก็ เสนอวิธีได้นะแต่ว่าพี่คิดไม่ออกอันนั้นก็จะโอเคข้อ1กับ2 3มากกว่าไซน์1ดังนั้นเนี่ยก็ไล่กลับขึ้นไป อ่ะก็คือ b มากกว่า d ถูกไหม b มากกว่า d เราก็ตัด b ทิ้งไป แสดงว่าเราก็เหลือเปรียบเทียบระหว่าง a กับ b อ่ะซึ่ง a กับ b ตรงเนี้ยทำไม่ยากทำเหมือนกันเลยลองไปทำดูเนาะมันก็จะได้ว่า a มากกว่า d เหมือนกัน อันนี้ลองไปทำเอง a มากกว่า d ดังนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อ d นั่นเอง คำตอบคือ choice D โอเค ดังนั้นข้อนี้ก็ประมาณนี้ เราน่าจะเริ่มเห็น pattern แล้วนะว่าโจทย์สไตล์นี้ต้องทำยังไงเพราะพี่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแบบปีนี้นะข้อสอบ IJSO ปีนี้ยังไงก็ออกแนวนี้แน่นอนแบบข้อใดมากสุดข้อใดน้อยสุดเพราะมันออกทุกปี ปีละหลายข้อด้วย โอเค ทีนี้มาดูข้อสอบปีล่าสุดกัน ปี2567ให้ a เท่ากับ 4.99 เห็นไหมบอกแล้วว่าโจทย์ IJSO มันจะชอบกวนตีนแบบ root tan 45ใช่ไหมงั้น45กูไม่ถามไปถาม 44.99 แทน อะไรแบบนั้น แล้วก็ ข้อใดมีค่ามากที่สุด ก็จะเห็นว่า choice เนี่ยก็จะเป็นพวก tan พวก cot ดังนั้นเนี่ยเราลองมา เริ่มจากอะไรดี เริ่มจากวิเคราะห์ทิ้งไว้ก่อนว่า 44.99 เนี่ยมันน้อยกว่า 45 ถูกไหม ดังนั้น tan a ก็จะน้อยกว่า tan 45 คือ 1 แล้ว cot a cot a เป็นยังไง cot a มันคือส่วนกลับถูกไหม tan a น้อยกว่า 1 นั้น cot a เนี่ยก็จะมากกว่า 1ก็ให้มองว่ามันเหมือนกับเศษส่วนนะแบบเนี้ย cot a มากกว่า 1นั่นนะเราวิเคราะห์ไว้2ตัวทิ้งไว้ก่อน ได้ใช้ไม่รู้วิเคราะห์ไปก่อน ทีนี้ สิ่งต่อมาเราก็คือการเปรียบเทียบ choice ก็พี่จะลองเปรียบเทียบ choice A กับ B แล้วกัน อ่ะ โอเค เราก็ลองมาเขียนเนาะ เราหาร2ทิ้งแล้วก็ย้ายข้างไปเนาะมันจะเป็น2กับ root cot a แล้วก็บวก root tan a แล้วทำยังไงได้บ้าง root cot a กับ tan a cot 4.99นะ root cot a บวก root tan a เปรียบเทียบกับ2ตรงเนี้ยมันอาจจะยัง อ๋อเปรียบเทียบได้ก็คือมองแบบนี้ เฮ้ยไม่ได้นี่หว่า ดูนะขอคิดก่อน a กับ b 2 root tan a บวก root cot a อ๋อได้ไม่มีอะไรเมาเฉยก็คือcot a เนี่ยมันคือ1ส่วน tan a ถูกไหม แสดงว่ามันก็คือสมการตรงนี้ถูกไหม1ส่วน root tan a บวก root tan a แล้วเราเจออสมการนี้รอบที่45ล้านแล้วก็คือ x บวก1ส่วน x ถูกไหม x บวก1ส่วน x แล้ว x เนี่ย มันไม่ใช่1ถูกไหม x ไม่ใช่1เพราะฉะนั้น x บวก1ส่วน x อ่ะก็มากกว่า2แน่ๆปึ้ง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  ก็คือ a น้อยกว่า b ทีนี้เขาถาม คนที่มากที่สุดถูกไหม พอ a น้อยกว่า b แสดงว่า a เนี่ยก็ไม่ใช่คนที่มากที่สุดละเราก็ตัดทิ้งไป ไม่ใช่ a ละ ทีนี้ก็ต้องลองมาเปรียบเทียบเนาะ ตอนนี้ b เป็น candidate ของเราพี่ลองเอา b ไปเทียบกับ c แล้วกัน เอา b มาเทียบกับ c b มันคือ2 root cot a ลบ2ในขณะที่ c มันคือ1 1ลบ tan a นั้นพี่จะเปรียบเทียบแบบนี้ เปรียบเทียบไงดี เราลองให้ tan a เป็น x เนาะ tan a เป็น x แสดงว่า cot a อ่ะ cot a มันก็คือ1ส่วน x ถูกไหม cot a มันคือ1ส่วน x อ่ะนั้นมันจะกลายแบบนี้ ทีนี้ยังไงต่อดี ลอง อะไรดี2ส่วน root x ลบ2เปรียบเทียบกับ1ลบ x เราลองย้ายตัวแปรมาอยู่ด้วยกันไหม แล้วก็นี้เป็น3ออกไหม ก็จะเป็น2บวก x root x เปรียบเทียบกับ3 root x อาจจะไม่ออกเนาะ แป๊บนึงนะ2 root cot a ลบ2กับ1ลบ tan a เราเปรียบเทียบยังไงได้บ้าง ไม่ออกว่ะ root x 3บวก x อาจจะไม่ออกนะอาจจะยังเปรียบเทียบไม่ได้ งั้นเราลองเปรียบเทียบตัวอื่นก่อนแล้วกัน ลองเป็น b กับ d แล้วกัน b กับ d เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือก b กับ c มาถูกไหมแล้วแบบพอมันเป็น cot กับ tan เนี่ย มันไม่ใช่คนเดียวกันแล้วแบบมันเปรียบเทียบกันยากงั้นเราลองเป็น b กับ d ก่อน เพราะอย่างน้อย b กับ d เนี่ยมันก็เป็น cot a เหมือนกันก็อาจจะง่ายกว่า ก็จะเป็น2 root cot a ลบ2กับ cot a ลบ1ทีนี้ก็ลองดึง2มานะเป็น root cot a ลบ1กับ cot a ลบ1ทีนี้ cot a ลบ1เนี่ยมันก็แยกตัวประกอบได้ถูกไหม เราแยกตัวประกอบเพื่อให้มันหน้าตาเหมือนกับคนนี้ พี่ก็แยกตัวประกอบเป็น root cot a ลบ1คูณด้วย root cot a บวก1ทีนี้ตัดทิ้งได้หรือเปล่า ตัดทิ้งได้เพราะว่า tan a น้อยกว่า1นั้น cot a ก็มากกว่า1เพราะว่า cot a ลบ1เนี่ยก็ต้องเป็นบวก ถูกไหมก็ตัดทิ้งได้แบบสบายใจ ก็จะเหลือ เปรียบเทียบระหว่าง1กับ root cot a ซึ่งเราวิเคราะห์ไปแล้วว่า cot a มากกว่า1ดังนั้น root cot a ก็มากกว่า1มากกว่า ดังนั้น b น้อยกว่า d แต่เขาถามคนที่มากที่สุดดังนั้นก็ไม่ใช่ b แน่ๆตัดทิ้งไป แสดงว่าตอนนี้เราเหลือเปรียบเทียบระหว่างแค่ c กับ d ซึ่ง c กับ d เนี่ย ชิวๆมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันคือ1ลบ tan a ถูกไหม ส่วน d มันคือ cot a ลบ1ดังนั้นมันคือเปรียบเทียบระหว่าง2บวก tan a บวก cot a ซึ่ง cot a มันคือ1ส่วน tan a อันนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยถูกไหมเพราะว่า tan a เนี่ย มันเป็นอสมการ x บวก1ส่วน x แล้ว x อ่ะไม่ใช่1แน่ๆถูกไหม tan a ไม่ใช่1ดังนั้นก็มากกว่า ดังนั้นก็ c น้อยกว่า d นั่นก็เลยตอบ B นั่นเอง แล้วเราจะเห็นว่าข้อนี้มันมีความพิเศษก็คือเมื่อกี้เราเห็นไหมว่าพอเราไปเปรียบเทียบ B กับ C เนี่ย เมื่อกี้พี่เปรียบเทียบ B กับ C ถูกไหมแล้วมันตันถูกไหม มันตันมันเปรียบเทียบไม่ได้ดังนั้นเวลาเราทำข้อสอบจริงๆอะโซแบบ เราเปรียบเทียบอะแล้วมันไม่ออกอะลองไปเปรียบเทียบคู่อื่นดูก่อน เห็นไหมเพราะแบบเหมือนข้อเนี้ย คือตอนแรกพี่เทียบ A กับ B ถูกไหมแล้วพี่ตัด A ทิ้งไปแล้วก็เหลือ B ที่พอ B ไปเทียบกับ C เนี่ยเทียบไม่ออกแต่พอ B ไปเทียบกับ D ปุ๊บ D มากกว่านั้น B ก็เลยหายไปเลย นั้นเลยเราก็เลยไม่ต้องยุ่งกับ B อีก ดังนั้นคือแบบ พยายามเลือกให้ดีๆว่าจะเปรียบเทียบใครกับใคร จะได้ ทำได้ ก็หมดแล้วแนวแรกแนว คนไหนมากกว่าคนไหนน้อยกว่าก็เทคนิคก็ประมาณนี้แหละจะเห็นว่าไอ้5-6ข้อที่เราทำมาเนี่ย pattern เดียวกันหมดเลยถูกไหมก็คือเราก็มาตั้งอสมการแล้วก็ลองวิเคราะห์ไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าสมมติว่าปี2568เจอแนวนี้ก็ต้องทำกันได้นะครับ โอเคเราไปดูแนวต่อไปกันเลยก็คือ แนวที่สอง เนี่ยอันนี้ อาจจะมีไม่เยอะมากแต่ว่าคิดว่าข้อสอบเนี่ยถ้าออกมาเนี่ยอาจจะค่อนข้างโหดอยู่ก็คือ โจทย์มันจะเป็นแบบนี้ มันจะให้โจทย์มาแล้วก็ถามว่าข้อใดไม่จำเป็นต้องจริง อันนี้ก็เหมือนกันให้โจทย์มาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วถามว่าข้อใดไม่จำเป็นต้องจริง ตอนนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกัน ข้อใดไม่จำเป็นต้องจริง แปลว่าอะไรแปลว่าตอนเนี้ย เราต้องหา หนึ่ง choice ถูกไหม ที่ไม่จำเป็นต้องจริง เพื่อให้ choice นั้นเป็นคำตอบของเรา ซึ่งมันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าอีก3 choice ก็ต้องจริงหมดดิถูกไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าบอกว่า เราบอกว่าสมมติเรามี A B C D เนี่ยเราจะบอกว่า A เนี่ยไม่จำเป็นต้องจริง แล้วการที่เราไม่ตอบ B C D เนี่ยแสดงว่า B C D เนี่ยมันก็ต้องเป็นจริงทั้งหมดถูกไหมดังนั้นเทคนิคก็คือเทคนิคนะก็คือ เราก็หา choice ที่มันจริงก่อน ที่มันจริงชัวร์ๆ สมมติพี่ทำไปทำมาแล้วพี่ได้ว่า A เนี่ยมันจริงชัวร์ๆแล้วเราก็ตัด A ทิ้งไปได้เลยถูกไหมเพราะว่าแบบเขาถามข้อที่ไม่จำเป็นต้องจริง อันนี้คือเทคนิคในการทำนะ ดังนั้นเนี่ยเราลองมาดูกัน พิจารณารูปสามเหลี่ยม ABC ที่มี C เป็นมุมป้านข้อใดไม่จำเป็นต้องจริงABC C เป็นมุมป้าน บ้านไป ทีเนี้ย เราลองมาดู choice นะ choice เนี่ยมันคือการเปรียบเทียบกันระหว่าง A กับ B มุม A กับมุม B ดังนั้นมุม C เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยถูกไหม ดังนั้นเราจะวิเคราะห์ยังไงดี เราลองมาดูทีละ choice เนาะสมมติพี่ดู choice A ก่อน choice A มันคือ sec A น้อยกว่า cosec B เราลองมาไล่ไปเรื่อยๆว่ามันจริงหรือเปล่า sec A เนี่ยมันคือ1ส่วน cos A ถูกไหม แล้วลองกลับส่วนกัน cos A มากกว่า sin B จริงหรือเปล่า เมื่อกี้เราเจอแนวนี้ไปแล้วถูกไหมว่าแบบเวลาที่แบบเปรียบเทียบ cos กับ sin แล้วเป็นของคนละมุมเนี่ยมันทำยากดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นฟังก์ชันเดียวกัน cos A ก็เป็น cos 90ลบ b ดังนั้นตอนนี้มันคือการเปรียบเทียบของ cos กับ cos เลยถูกไหมการที่ cos A จะมากกว่า cos 90ลบ b ได้มันต้องได้ว่า A น้อยกว่า90ลบ b เพราะว่า cos มันจะกลับกันนะเห็นไหม cos A มากกว่า cos 90ลบ b ก็แปลว่า A น้อยกว่า90ลบ b ซึ่งขนาดคือมันจริงไหม A น้อยกว่า90ลบ b เนี่ย มันคือ A บวก b น้อยกว่า90เนี่ย จริงเสมอไหม จริงเสมอหรือเปล่า จริงเสมอถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราลองดูนะว่า c อ่ะมันเป็นมุมป้านถูกไหมการที่ c มันเป็นมุมป้านเนี่ยมันบอกอะไรเรามันบอกว่า c เนี่ยมันมากกว่า90ถูกไหมการที่ c เป็นมุมป้าน ดังนั้นมุมภายในสามเหลี่ยม a บวก b บวก c ได้180มันก็แปลว่า เรามองเป็น a บวก b เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็บวกกับ c ดิบวกกันได้180 c เนี่ยมันเอาไปมากกว่า90แล้วดังนั้น a บวก b เนี่ย ก็ต้องน้อยกว่า90ดังนั้นนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกเราก็คือโจทย์มันบอกว่า c เป็นมุมป้านมุมป้านก็คือ c มากกว่า90ดังนั้น a บวก b อ่ะ a บวก b บวก c มัน180ดังนั้น a บวก b ก็ต้องน้อยกว่า90ด้วย ดังนั้นอันเนี้ยจริงแสดงว่า choice A เนี่ยจริงเสมอ ทีนี้ choice B บ้าง choice B เนี่ยเราดูเร็วๆเลย sin A กับ cos B ถูกไหมมันก็คือ sin A น้อยกว่า sin 90ลบ b ก็คือ A น้อยกว่า90ลบ b ก็คือ A บวก b น้อยกว่า90ก็เป็นจริง นั้น B เป็นจริงแน่ๆทีนี้ลอง choice D บ้าง D เนี่ยมันคือ tan A น้อยกว่า cos B ถูกไหม เทคนิคเดียวกันเลยพี่เปลี่ยน cos B ให้เป็น tan ด้วยการใช้สูตรโคไซน์ เป็น tan 90ลบ b ทีนี้ tan A น้อยกว่า tan 90ลบ b ก็แปลว่า A ต้องน้อยกว่า90ลบ b ก็คือ A บวก b น้อยกว่า90แล้วมันก็จริงแน่ๆ ดังนั้นข้อ A ข้อ B ข้อ D จริงแล้วดังนั้นคำตอบคือข้อ C ประมาณนี้ จริงๆข้อนี้เราอาจจะสังเกตได้นะถ้าแบบใครแบบแท็กติกนิดหนึ่งก็คือมองว่าแบบ แบบ เรามองว่าแบบพวกไซน์กับคอเนี่ยมันแบบมันอยู่กลุ่มเดียวกันนะแบบ ลองนึกถึงแบบเอกลักษณ์โคไซน์ก็ได้มันก็คือไซน์90ลบเซตาได้คอสเซตาถูกไหมแล้วเรามองว่าแบบไซน์กับคอเนี่ยมันคือแบบมันคือพวกเดียวกัน tan กับ cos คือพวกเดียวกันดังนั้นการที่เราเปรียบเทียบพวกเดียวกันเนี่ยมันก็คงจะ work ถูกไหม แต่ข้อ C เนี่ยอยู่ๆมันมาแบบ cos กับ tan cos กับ tan มาจากไหนก็ไม่รู้แบบอยู่ก็ข้ามกลุ่มไปเอา cos มาแล้วก็ไปเอา tan มาเฉยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะจริงถูกไหม ดังนั้นอันนี้คือแบบ เผื่อใครแบบเหลือ1 นาทีแล้วต้องทำข้อเนี้ยก็อาจจะแบบ เฮ้ย cos กับ tan หรอมันใช่หรอมันเปรียบเทียบกันได้หรอแล้วก็อาจจะตอบไปเลยก็ได้ว่ามันไม่ใช่ ประมาณนี้ ดังนั้นจะเห็นว่าไอ้เรื่องอสมการเนี่ยไอ้พวกแบบ a น้อยกว่า b แล้ว tan a tan b เป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะก็อยากให้ทุกคนจำไว้ให้แม่น ทีนี้มาดูข้อนี้ ข้อเนี้ย มันจะมี คือถ้าสมมติทำแบบเอาคำตอบเลยเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จ สมมติทำแบบเอาความเคลียร์เนี่ยอาจจะนานหน่อย ก็เดี๋ยวจะพูดแค่แบบแรกแล้วกันเพื่อจะได้ไม่ยาวเกิน ก็คือ ให้ ABC เป็นมุมภายในมุมแหลมของรูปสามเหลี่ยมโดยที่ b น้อยกว่าเท่ากับ c แล้วก็อสมการนี้ 3a น้อยกว่าเท่ากับ b บวก 2c น้อยกว่าเท่ากับ ca ข้อใดไม่จำเป็นต้องจริง อ่ะทีนี้ choice มันคือแบบนี้ ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์กันว่าไอ้พวก choice แต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรบ้าง อ่ะ อันนี้มันคือไซน์ของ 2a ส่วน3มากกว่าเท่ากับ1ส่วน2ถูกไหมซึ่ง1ส่วน2อ่ะมันคือไซน์30ดังนั้น choice เนี่ยมันหมายความว่า 2a ส่วน3มากกว่าเท่ากับ30ดังนั้น choice เนี่ยมันคือหมายความว่า a มากกว่า45อันนี้คือสิ่งที่ choice A หมายถึง ดังนั้นคือเราสังเกตว่าแบบ choice เนี่ยมันเปรียบเทียบเนี่ยมันยากถูกไหมมันดูยากแบบเอาไว้อะไรว่าแบบ tan น้อยกว่า1แบบ what the fuck อะไรเงี้ยนั้นเราก็มาเปรียบเทียบให้มันเป็นมุมก่อนเพื่อที่มันจะได้ง่าย ดังนั้น choice A เนี่ยมันหมายความว่า a มากกว่ากับ45 choice B หมายความว่าอะไร tan 2a ส่วน3น้อยกว่า1มันก็หมายความว่า tan 2a ส่วน3น้อยกว่า tan 45ก็คือ 2a ส่วน3น้อยกว่า45นั่นเอง มันก็หมายความว่า a น้อยกว่า 67.5 ส่วน c อ่ะ c มันคือ sin 4b ส่วน3มากกว่ากับ1ส่วน2ก็ไปทำคล้ายๆกันเนาะมันจะหมายความว่า b มากกว่ากับ 22.5 ส่วนข้อ d tan 3c ส่วน4มากกว่า1มันก็จะหมายความว่า 3c ส่วน4มากกว่า45ก็คือหมายความว่า c มากกว่า60แล้วตอนนี้เราเปลี่ยนช้อยให้มันง่ายก่อนให้มันแบบดูเข้าใจง่ายทีนี้เราค่อยมาวิเคราะห์โจทย์กัน เรามีข้อมูลอะไรบ้าง เขาบอกว่า ABC เนี่ยเป็นมุมภายในรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมถูกไหมดังนั้นเนี่ย ประการที่1เลยก็คือ a บวก b บวก c เนี่ย180แน่ๆ อย่างที่2ก็คืออสมการที่เขาบอก ยังไงดี ทีนี้เราลองมาจัดรูปเท่าที่ทำได้เนาะ พี่ลองใช้สมการนี้ก่อนสมการนี้ 3a น้อยกว่าเท่ากับ b บวก 2c ทีเนี้ย b เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับ c ด้วยถูกไหม b ตัวเนี้ย มันน้อยกว่าเท่ากับ c ด้วย ดังนั้นพี่ก็เบาแบบนี้ได้ เห็นไหมก็คือ b น้อยกว่ากับ c 2c ก็อยู่เฉยๆของมัน ดังนั้นมันจะออกมาเป็นอะไรมันจะออกมาเป็น 3a น้อยกว่ากับ 3c ก็คือ a น้อยกว่ากับ c นั่นเอง แสดงว่าตอนนี้เรามีสมการอะไรเรามีว่า a กับ b เนี่ย มันน้อยกว่ากับ c ทั้งคู่เลย ดังนั้นเนี่ย พี่ตั้งแบบนี้นะ พี่เอามาตั้งแบบนี้ a น้อยกว่ากับ c b น้อยกว่ากับ c ส่วน c เนี่ย ก็น้อยกว่ากับ c อยู่แล้วเพราะมันก็คือ c ตัวเดียวกันดังนั้นเอามาบวกกันเป็นอะไร แบบนี้ถูกปะซึ่ง a บวก b บวก c เนี่ยมันคือ180ดังนั้นมันก็เป็น60น้อยกว่ากับ c แบบนี้ ที่ลองมาดูโจทย์เนาะเมื่อกี้เราคุ้นๆว่ามันมีข้อหนึ่งที่มันเป็น c ถูกไหม ที่ลองวิเคราะห์แบบนี้ ตอนนี้เราได้ว่า c มากกว่าเท่ากับ60แต่โจทย์ไอ้ช้อยเนี่ยมันบอกว่า c มากกว่า60ซึ่งถามว่าเป็นจริงไหมก็คือแบบอันเนี้ยมันเป็นมากกว่าเท่ากับถูกไหมแต่อันเนี้ยเป็นมากกว่าเท่ากับแต่ว่าอันเนี้ยมันเหลือแค่มากกว่าซึ่งคำถามคือมันจริงไหมก็คืออันนี้เป็นมากกว่าเท่ากับอันนี้เป็นมากกว่าคำถามคือ c อ่ะมันเป็น60ได้หรือเปล่า c เท่ากับ60ได้หรือเปล่า เราก็ลองมาคิดเนาะถ้าสมมติว่า c เป็น60เนี่ย a กับ b เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับ c ก็คือ a กับ b เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับ60ทั้งคู่ ดังนั้นอ่ะเคสง่ายสุดเลยก็คือเราก็เลือก a b c ให้เป็น60ให้หมด เป็น60ให้หมดเลย ซึ่งถามว่ามันสอดคล้องกับอสมการไหมลองเช็คนะ b น้อยกว่าเท่ากับ c คือ60น้อยกว่า60ก็เป็นจริง ส่วนอสมการเนี่ยมันก็คือ180น้อยกว่าเท่ากับ180น้อยกว่าเท่ากับ240ก็เป็นจริงเหมือนกัน ซึ่งจริงๆอ่ะ c อ่ะ ก็เป็น60ได้ c เป็น60ได้ มีปัญหา แสดงว่าอันเนี้ย โจทย์มันบอกว่า c มากกว่า60คำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องจริงถูกไหม อันนี้ก็เลยไม่จำเป็นต้องจริง เพราะมันเป็น60ก็ได้เหมือนกัน แล้วโจทย์เนี่ยมันถามช้อยที่ไม่จำเป็นต้องจริงนะเราก็เลยตอบข้อดีได้เลย นั่นแหละนี่คือวิธีดูเร็วๆนะก็คือแบบเงื่อนไขโจทย์คือเราทำไปทำมาเราได้ว่ามันมากกว่า60แล้วแต่ว่าไอ้ช้อยเนี่ยมันดันไปบอกว่ามันต้องมากกว่า60เสมอ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่จำเป็นต้องเป็นจริงเพราะมันเป็น60ก็ได้ ทีเนี้ย สมมติเราตอบข้อเนี้ย สมมติเราตอบข้อดีเนี่ยสมมตินี่เราก็ต้องยืนยันด้วยว่าช้อย A B C เนี่ยมันเป็นจริงเสมอ จริงเสมอ ซึ่งมันไปพิสูจน์ได้ก็คือมันพิสูจน์ได้ว่าไอ้อสมการ3ตัวเนี้ยมันจะเป็นจริงเสมอก็คือเราใช้อสมการพวกนี้แหละพิสูจน์ได้แต่ว่ามันจะค่อนข้างยาวแล้วก็มีขั้นตอนเยอะเนาะนั้นเพื่อแบบสอนเราอยู่ในห้องสอบจริงๆอ่ะสอนเราเห็นแบบเราเห็นแล้วว่าไอ้ข้อเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องจริงอ่ะเราก็ตอบไปเลยก็ได้เพราะแบบยังไงคำตอบอ่ะมันก็ต้องมีแค่ข้อเดียวอยู่แล้ว นั่นนี่ก็คือวิธีดูเร็วๆก็คือก็ตอบดีได้เลย ส่วนถ้า ABC อ่ะ ก็ลองไปพิสูจน์ได้นะแต่ว่ามันพิสูจน์อาจจะค่อนข้างยากหน่อยว่าแบบมันจะเป็นจริงเสมอ แต่มันก็ใช้แค่อสมการพวกนี้แหละในการพิสูจน์ นั้นข้อนี้ก็ประมาณนี้ โอเคก็ไปต่อ